ต่อไปเป็น นนท์ล้างผานนะครับ แอล พี ล้างผาน บอสมอสครับ
ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเลยนะ
ต่อไปเป็นแจ็คแพ้วัยรุ่นบขสที่บ้านโป่งอะไรแต่งวิ่งป่า ไอเป็นแจ็คสดชื่นจาก แอล พี ล้างผานโอ้โหมีการสะบัดคอด้วย ต่อไปเป็นทีมงานชีตะมาวินห้าร้อย
พี่คะอย่าบังหน่อยพี่
ต่อไปนะครับทีมงานจากเชียงใหม่นิวแม่ ว่าง นักแข่งหมายเลขศูนย์หก ต่อไปเป็นนักแข่งจากประเทศจีน ชื่อหลินนะครับ ฮะ ไต้หวันไต้หวันคุณหลินไต้หวัน